สวัสดีค่ะ วันนี้ตามคำเรียกร้องนะคะ นิยาเอาสูตรขนมแอปเปิลพายของตระกูลนิยามาบอกเล่ากันนะคะ ว่าวิธีการทำมันทำยังไงบ้างนะคะ และนี่ก็คือหนังสือของคุณแม่สามีเองค่ะ ท่านจดสูตรทุกอย่างเอาไว้นะคะ และก็ส่งต่อให้ลูกหลานคนในตระกูลนะคะ อันดับแรกก็คือการเอาแอปเปิลมาปอกเปลือกก่อนนะคะ แอปเปิลนี่ใช้ประมาณ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เอามาหั่นตามที่นิยาหั่นในคลิปเลยค่ะ หั่นไม่ต้องหนานะคะ และก็ไม่บางจนเกินไปด้วยค่ะ หั่นเสร็จก็เอาไปจี่บนไฟนะคะ จี่ด้วยไฟกลางๆ จากนั้นก็เอาลูกเกดใส่ลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเด็กกินด้วยเนี่ย ให้เอาลูกเกดไปแช่กับรัมก่อนนะคะ รัมประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนกินข้าวอะค่ะ และก็ทำจนมันเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็พักตั้งไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นก็มาทำในส่วนของแป้งนะคะ เริ่มจากเนยก่อนค่ะ เนยเนี่ยให้เอาไปตั้งไว้ด้านนอกตู้เย็นก่อนนะคะ เพื่อให้มันนิ่ม เพื่อมันจะได้นวดง่าย จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมของแห้งทั้งสี่อย่างลงไป ก็คือมีแป้งเค้ก น้ำตาลทราย น้ำตาลวานิลา แล้วก็ผงฟูค่ะ จากนั้นก็พย- พยายามผสมให้เข้ากันนะคะ นวดนวดมันจะยุ มันจะนวดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะร่วนค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เอาแค่พอ พอเท่ากันเท่านั้นพอค่ะ อันนี้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะเมื่อกี้ใส่ไปแค่ครึ่งนึง และก็จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ คราวนี้ก็นวดอีกครั้งค่ะ มันจะเริ่มหนืดขึ้นนะคะ พอใส่ไข่แล้วก็ใส่ อ่า นมเพิ่มไปค่ะ เพราะในสูตรนี้นิยาไม่ได้ใส่รัมนะคะ เพราะน้องแสนดีเขาจะกินด้วย นิยาก็เลยใส่ ใส่นมแทนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่รัมไปแล้วนี่ไม่ต้องใส่นมนะคะ ไม่งั้นแป้งมันจะเละจนเกินไปค่ะ แล้วก็นวดนะคะ เห็นจะเห็นได้ว่ามันสามารถจับกันเป็นก้อนมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากนวดมือ อยากใช้เครื่องก็คือเอาไข่ นม ตีกันก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่เนยลงไป พอ พอเนยแบบเริ่มผสมเข้ากันดีแล้ว ก็ให้ใส่ของแห้งทั้งหมดค่ะ ใช้เวลาไม่นาน นวดใช้เวลานานกว่า แต่นิยารู้สึกว่านวดมือมันใช้เวลานานก็จริง แต่มันก็มีรสชาติที่อร่อยขึ้นค่ะ พอเรานวดได้จนมันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ ก็เอาแผ่นแป้งมาคลี่ออกค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เหมือนที่น้องแสนดีกำลังทำ จากนั้นก็เอาถาดมาคว่ำปิดเอาไว้นะคะ และก็ตัดส่วนที่เป็นส่วนเกินออกมาค่ะ เหมือนในคลิปนะคะ นิยาจะบอกว่าสูตรแอปเปิลพายของนิยาของแม่สามีนิยาเนี่ย เป็นสูตรที่ใครได้กินก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าอร่อยจะมีความกรอบของแป้งและก็ความนัวของไส้ค่ะ และก็เขาจะส่งต่อให้คนในตระกูลกันเท่านั้นนะคะ แต่นิยาคิดว่าของอร่อยเก็บไว้มันก็นะ เอามาแบ่งปันกันดีกว่า จะได้แบ่งปันกันอร่อย คุณแม่สามีไม่ว่าหรอก <laughs> โอเค แล้วก็พอได้แป้งแล้วนะคะ จากนั้นก็คว่ำนะคะ และก็กดแป้งกับตัวถาด แล้วก็ส่วนของก้นถาดเนี่ยให้ใช้ส้อมจิ้มนะคะ เพื่อเป็นรูระบายอากาศค่ะ ไม่ให้แป้งมันพองขึ้นมาจนเกินไปนะคะ ครั้งนี้ที่นิยาทำไส้คือนิยาจะบอกว่านิยาเอาไปผัดน้อยไปค่ะ จะต้องผัดให้มันเป็นสีเข้มกว่านี้นะคะ ก็คือให้มันออกไหม้ๆนิดนึง พอมันไหม้เนี่ยมันจะมีกลิ่นที่หอมขึ้นค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็เอาแป้งส่วนที่เหลือค่ะ มาทำปิดด้านบนของตัวพายค่ะ และก็สูตรนี้เนี่ยมันอร่อยก็จริงแต่มันจะทำออกมาแล้วไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะตัวแป้งมันจะค่อนข้างที่จะขึ้นรูปยากนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาทำออกมา คือถ้าคุณต้องการความสวยนี่จะบอกว่าสูตรนี้ทำให้ออกมาสวยยากมาก แต่ถ้าถามถึงความอร่อยนี่นิยาการันตีอร่อยแน่นอนค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเข้าเตาอบค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง แต่ตอนที่อบเสร็จในวันที่ทำวันนั้นนะคะ พออบเสร็จเอาออกมาใช่ไหมคะ ทั้งสามีน้องแสนดีและก็พี่สาวสามี เขาก็รับประทานกันจนเกลี้ยงเลยค่ะ นิยาก็เลยไม่มีรูป และก็พอตอนเย็นใช่ไหมคะ ตอนเย็นของวันนั้นเลยนะคะ นิยาก็ต้องทำใหม่อีกรอบ และนี่ก็คือผลงานที่นิยาทำค่ะ ทำคนเดียวครั้งนี้ใช้เครื่องตี เพราะทุกคนต่างบ่นว่าทำน้อยไปในสูตรนี้ในภาพนิยาก็เลยเบิ้ลสูตรค่ะ และก็ทำออกมาเป็นภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดว่าคงจะอธิบายละเอียดทุกขั้นตอน แต่หากเพื่อนๆมีคำถามอะไรตรงไหนทำไม่ได้ตรงไหนสามารถถามนิยาได้เลยนะคะ ไม่หวงสูตรค่ะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่านิยาจะเอามาอะไรมาฝากอีก ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆ สวัสดีค่ะ